นะ สวัสดีทุกคนครับผมที่เรามาจัด
ไก่ทอด
ไก่ทอดซาวเอ้ยไม่ใช่สิบเก้าตีนครับโอเคครับไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรมากครับ
กินเลยครับ
จัดเลยครับ
โอ้โหมาเลยครับผมจะซอยอันนี้ไปอย่างแรกเลยครับ
น้องไก่ครับบัว
กรอบๆครับกรอบๆ อืมหนังทำครับ
ถามว่าอยากก็อาจจะอยากแต่ว่าถ้าอยู่กันหลายคนกินเราอยู่ อืม ขอเช็คดูก่อน เขานั่งกินชิวๆนะ
ฟังเสียง ฟังเสียงก็รู้ว่ากรอบแค่ไหนอ่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งสองสาม สุดยอด เสียยังลืมมาเข้ามา
อืมข้าวหม้อ
ลืมมาเข้ามา แต่อย่างว่าสิบเข้าติ่นก็ยิ้มดูว่ะ อืม ครับดูดูดูน้องหมูครับ เฮ้ยเขาทอดเรามาบุ
หมูกินอย่างเดียว
คือ แป้งคือแป้งอ่ะที่ที่เราใช้มันมันจะเป็นแป้งของหมู
แป้งปรุงปรุงสำเร็จ
แป้งแป้งปรุงสำเร็จครับมันจะมีอีกอีกอีกซองนึงเราใช้รสเผ็ดอ่ะ มันก็อร่อย นะ อืม คลิปนี้ครับทีมงานคนไหน มานี่ถือว่าโคตรพลาดครับ
โคตรเหลี่ยม
<laughs> ทีมงานเรียนเตอร์เหรอ ก็พอกินเรื่องครับ ยับดูครับ
ร้อนร้อน
นี่ครับไก่ไก่ไก่ที่ที่เราใช้จะเป็นไก่ ไก่ส่วนปีกปีกบนออกแล้วก็ส่วนปีกครับ อืม รอบนี้ถือว่าเขาเขาช่วยกันเอาสักตังค์หมด หมูเส้นมาที่ไหนครับปีกครับ
แปดสิบ
น้องหมูเรา เสียไปแปดสิบครับผมหลักร้อยตอนนี้รวม คนละสี่สิบครับสองคนก็แปดสิบแล้ว
คุณเบิ้ลเสี่ยงไป ร้อยแปดสิบ
อืมร้อยสี่สิบเลย ตะกี้อ่ะ
น้ำจิ้มแหมร
เออแน่นอน เออที่ไหน อืม เปิดไปแล้วเนี่ยเขาย่างก่อยเขาแปลงดึกนี่จะได้
นั่น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หนึ่งทุ่มมั้งก่อน
อืม
ทุ่มครึ่งเลยทุ่มครึ่งแม่ง อืมดู อืมเว้ยถ้ามี ส้มตำนะบอกเลยเด็ด ใครอยากให้ใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์ได้ครับบอกเลย ดูดูดูทีมงานโอ้โห โอ้โห กินแบบไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ กินแบบต้องอ้วนแบบ หิวอ่ะ
ครับผม
อืม
ไม่พูดมากครับ
อืมเจ็บคอ อืม ไก่นี่ไก่นี่มันหนักแค่แป้งด้วย
อืม
ไก่อ่ะ
อืม
ไก่มันหนักแค่แป้ง
นั่น
นี่ ไก่ที่แบบก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะ
สี่ห้า
หนึ่งร้อยสี่ห้าที่จริงถ้ากินซื้อกินหมูร้อยสี่ห้าอิ่ม ถ้ากินกันสี่คนอ่ะ อืม อืม ทีแรกกะว่าจะทำหมูย่างหม่าล่าครับแต่ว่าอืมนะ ขี้ค้านทำครับ
นาน
ขอแบบทำแบบเรียบเรียบง่ายก่อน แต่คลิปหน้าคลิปหน้านี้อาจจะมีนะอืมไม่หรอกคือสองคนนะแม่งกินเผ็ดกินเผ็ดไม่ได้ <laughs> ผ่านรถแล้ว
ใช่
น้องมินก็บอก
อืม
มีรถต้นปะที่แม่งกินหม่าล่าเผ็ด อืม
หมูแล้วเลย
เออ
เดี๋ยวนี้กินมาได้แล้วเนาะ
หมูปีห้องตอนปีแล้วเขาไปย่างบนเนาะ ตอนคนงานเก่าให้อยู่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วคนงาน
หนังหนังงามเนาะหมูเนาะ
เนี่ยหนังครับดูหนังมันโอ้โห ให้ว่าสุขอกินนี่ต้องมีเบิร์นว่ะเบิร์นทานว่ะ อืม อืมดูดูทีมงาน นี่ครับ น้องหมูหมองูนะผมเจอได้นะครับ ปังโล เชียงใหม่ครับ
มันซื้อ เช่นเฮียอย่างเฮียหักมือไอ้เฮีย
เอาละเอาละไอ้เหี้ยแม่งจะเอาเรื่องกันละ
เส้นเลยนะฮะแปดปากนะ มันแปลคุณอยู่แล้ว
เยอะแล้วสัตว์ทีมงานจะตบกันเลย ไอ้เหี้ยทีมงานจะตบกันเลย
รักกันครับ
อืมรักกันครับรักกันก็มีตบกันบ้างเป็นเรื่องปกติครับ กินสุกวะ
ตอนดึกเขาแอบเหยาตูดกัน
เนี่ยกินข้าว
แอบยาวจุดหมางูครับ
เชี่ย
หมอโดน หมอโดนเหยา
น้องหมูคือแน่ยืนอะคือ กลัวเขาอื่นแย่งงง
ต้นถึงงานนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยลำเนี่ยต้นเหมือนไงวะ
แง่นะพี่ตะกี้บอกแง่อยู่ละ
มือมือมืออยู่ไหน
ทั้งหมดให้กินไปสามน่อง
ได้ให้กินหน่องนะลืมเลย
ปีก
กล้องกล้องเป็นพยาน
ปีกสองน่องอัน
อืม
อืมมา
เออไปยังไม่เอาเลย
เอาไปแล้วเดี๋ยวต้องอิ่มละ
กล้องเป็นพยานครับว่าคนไหนกินกี่ติ่ง
ไป
กี่กี่ติ่ง
ผมไม่รู้ครับ
อืม
ผมซอยอย่างเดียวครับ
อืม อืม เดียวครับน้องมินโค้ชโค้ชเดียวครับ ทีมงานทีมงาน
สรุปกองเต็มนะครับ
อืม โหเนาะ จริงสองคนนี้มันเคยออกคลิปเมื่อตอน ปีที่แล้วนะครับ
รันวงการครับ
ใหม่มาลองการยูทูบครับ มาช่วยช่องทีมงานสตูดิโอ
ทีมงาน
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังเหลืออีกเก้า sub นะจะสามร้อย sub แล้ว ใครที่เข้ามาดูก็ กดตามให้ด้วยนะผม กดไลค์ยิ่งดีครับเป็นกำลังใจครับผมขอสักสิบยี่สิบไลค์ก็พอครับ
ขอหนึ่งล้านไลค์ครับ
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินด้วยเดี๋ยวนี้รู้
ผมผมผมอยากลังครับ
หมูกินหรือว่าไข่ดี
นี่ นี่
ได้แล้วแต่ อือแต่เชื่อดูดู แม่งมันไม่เหลือสภาพแล้ว
อยากที่มาก
เนี่ยตอนเนี้ยน้องมินแม่งไปแล้วเหลือแต่กูกับหมู
เหมือนเจี๊ยบ
ลงจริงครับเนื้อเหลือเบอร์
โอ้ยแค่นี้กินแม่ง ดูทีมงานกินไอ้เหี้ยดูดิ
จึงเหลือเบอร์ครับน้ำเอาไหม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกี่เฮ้ยของใครเนี่ย
เอาต้น
ต้นกี่เฮ้ย
ปล่อยต้นพี่ต้นได้กี่ปีกี่ปีละ
ทิ้งอ่ะเดี๋ยวปิดปลา
หมูอันนี้เขาแบ่งกันกินกัน โอ้โหมึงดูมึงแดกดูมึงกินดิ มึงครับชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเขามานั่งรวมกันคลิปไปคลิป เดี๋ยวรอให้น้องต้นแดกหมดก่อน
อ๋อแต่ที่มันฮ้อนนี่ก็เลยแดกอะ
ดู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 มันกินดูมันกิน
ไป
มองไหม
อืม
มีโคตรเหลี่ยมเนี่ยเอาก็ออกเลย
อืม